บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลองดูสักหน่อย จ้าวเฉินพยักหน้า ฮ่าฮ่าเจ้าหนูเจ้า เจ้ามิเคยลงนา ยังกล้าแข่งเกี่ยวข้าวกับข้า ช่างมิรู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเอาเสียเลย เช่นนั้น จากตรงนี้ไปด้านหน้าอีกประมาณสามสิบเก้าผู้ใดเกี่ยวข้าวไปจนถึงสุดทางเบื้องหน้าก่อน ผู้นั้นถือว่าชนะ หากข้าชนะ หลังจากนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าข้า เจ้าต้องให้ความเคารพข้า ตกลงหรือไม่ ลีซือหมินกล่าวออกมาด้วยความมั่นอกมั่นใจ มิต้องห่วง คอยดูก็แล้วกันว่าข้าจะตอกหน้าท่านเช่นไร จ้าวเฉินกล่าวเย้าแหย่ก่อนจะหยิบเคียวมาจากมือของเฉิงชูโม่ฮองเฮา ร่างกายของจ้าวเฉินจะมีปัญหาอันใดหรือเปล่าเพคะ หลี่รั่วซวงแอบเป็นกังวล นางจึงใคร่จะขอให้ฮองเฮาจางซุนช่วยหยุดการแข่งขันในครานี้ จ้าวเฉินเป็นโรคปราณอุด การเกี่ยวข้าวคงใช้กำลังกายมหาศาล หากเกิดเรื่องอันใดขึ้น คงได้ลำบากเป็นแน่ มิเป็นไร ร่างกายของคุณชายเจ้าเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าคงดีกว่าก่อนมากแล้ว การออกกำลังกายที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายของเขาดีขึ้น ซุนซือเหมี่ยวเห็นฮองเฮาจางซุนทอดพระเนตรมาที่ตนเอง เขาจึงรีบอธิบาย หมอซุนบอกว่ามิเป็นไร ถ้าเช่นนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาได้ผ่อนคลายสักหน่อย ช่วงนี้ฝ่าบาทเองก็ทรงงานหนักอย่างยากลำบาก มิใช่เรื่องง่ายที่จะมีโอกาสเช่นนี้ ให้พระองค์ได้พักผ่อนสักหน่อยเถิด รั่วซวง เจ้าเป็นห่วงจ้าวเฉินถึงเพียงนี้ หรือว่าเจ้า หม่อมฉันเปล่านะเพคะ ฮองเฮาจางซุนยังตัดไม่ทันจบประโยค หลี่รั่วซวงก็รีบปฏิเสธพันละวันเสียแล้ว เรายังถามไม่จบเลย ฮองเฮาจางซุนแย้มพระสวน ขณะทอดพระเนตรไปยังหลี่รั่วซวงที่อยู่ด้านข้าง ฮึยายหนูคนนี้แม้แต่เงินสินสอดก็ยอมยกไปให้เจ้าหนูนั่น นางมีความคิดอย่างไร ใต้หล้านี้คงรู้กันทั่วแล้ว หงฟูนีแค่นเสียงออกมาเบาๆในลำคอ ทั้งยังแสดงสีหน้าไม่สบอารมณ์ ท่านพี่ คนหนุ่มสาวชอบพอใครสักคน ย่อมเป็นเรื่องปกติ ท่านพี่อย่าได้ขุ่นเคืองเลย อีกอย่างจ้าวเฉินเด็กคนนี้ก็มิได้เลวร้ายอันใด ฮองเฮาจางซุนแย้มพระสวนก่อนจะเริ่มตัดแทนจ้าวเฉิน ถึงอย่างไรนั่นก็เป็นบุตรชายของพระนาง ทั้งยังเป็นคนที่มีความสามารถดีเยี่ยม ฮองเฮาจางซุนย่อมตัดในทางที่ดี ฮองเฮาอันที่จริง เด็กจ้าวเฉินผู้นั้นหม่อมฉันก็คิดว่ามิเลวเลย หงฟูนี่กล่าวเพียงประโยคนี้ก็ทำให้หลี่รั่วซวงแอบรู้สึกเบิกบานใจขึ้นมา เพียงแต่สภาพร่างกายของจ้าวเฉินไม่ค่อยดีนัก หากยายหนูอยู่กับเขาจริงๆ หม่อมฉันเกรงว่ามันจะเป็นการเอาเปรียบยายหนู สามีของหม่อมฉันก็เคยพูดไว้ จ้าวเฉินเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ยากนักกว่าจะผ่านพบ ภายภาคหน้าย่อมทำการใหญ่สร้างคุณงามความชอบ ทว่าเขาเองก็มิได้เห็นดีเห็นงามกับเรื่องของยายหนูและจ้าวเฉิน หงฟูนีหันไปมองจ้าวเฉินที่กำลังเตรียมตัวแข่งกับหลี่ซือหมิน ก็ได้แต่ทอดถอนใจออกมาหนึ่งเสียง ฮองเฮาจางซุนพลันเคร่งขรึม พระนางจ้องมองแผ่นหลังของจ้าวเฉินโดยมิได้ตัดสิ่งใดออกมา หงฟูนีย่อมรู้ดีว่าตนเองกล่าวในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไป นางเงียบเสียง ภายในใจก็ยังได้แต่ถอนหายใจอยู่เช่นนั้น หลี่รั่วซวงกำหมัดแน่น มิรู้ว่าภายในใจของนางกำลังคิดสิ่งใด หนึ่งมู่ปลูกข้าวได้สามพันจินผู้ตรวจการนี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือกล้าเอ่ยวาจาเหลวไหลต่อหน้ารัชทายาทและเว่ยอ๋องได้เยี่ยงไรกัน เรื่องที่ดินหนึ่งมู่ปลูกข้าวได้สามพันจินมิเคยได้ยินมาก่อนบนโลกใบนี้ ผู้ตรวจการเห็นเราเป็นพวกหน้าโง่ที่ไม่รู้เรื่องการทำนาทำไร่งั้นหรือ มิได้มีความสมเหตุสมผลเอาเสียเลยผู้ตรวจการฉางอันเรื่องนี้ถือเป็นความผิดฐานเพชรทูลหลังจากกลับวังเราจะกราบทูลเรื่องนี้แก่ฝ่าบาท หลังจากผู้ตรวจการกล่าวว่าหนึ่งมู่ปลูกได้สามพันจินคือสิ่งมงคลก็ทำให้เหล่าขุนนางที่กำลังนั่งพักผ่อนต่างมีสีหน้าโกรธเคือง ไม่เคยมีผู้ใดได้ยินว่าบนโลกใบนี้สามารถปลูกข้าวเพียงมู่เดียวได้ผลผลิตสามพันจินมาก่อน และไม่เคยมีผู้ใดกล้าเอ่ยวาจาเสียงดังโดยไม่ละอายเช่นนี้มาก่อนเช่นกัน เหล่าขุนนางต่างคิดว่าผู้ตรวจการกำลังดูถูกสติปัญญาของพวกเขา ผู้ตรวจการเองก็ตกใจเพราะปฏิกิริยาของพวกเขาเหล่านี้เช่นกัน โดยเฉพาะตอนที่เห็นว่าหลี่เฉิงเฉียนกำลังถลึงตามองมาที่เขาด้วยความเกรี้ยวกราดสิ่งนี้ยิ่งทำให้เขาเกิดความหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น ผู้ตรวจการรีบอธิบาย องค์รัชทายาทเว่ยอ๋องขุนนางทุกท่านข้าน้อยมิได้กล่าววาจาเท็จข้าวเหล่านั้นอยู่ในนาข้าวด้านนอกหมู่บ้านแห่งนั้นจริงๆหากขุนนางทุกท่านมิเชื่อก็สามารถเดินทางไปตรวจสอบกับข้าน้อยได้ข้าน้อยมิได้เห็นทุกท่านเป็นคนโง่เขลาจริงๆนะขอรับ ผู้ตรวจการรู้สึกว่าตนเองได้รับความอยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง เพื่อตรวจสอบสิ่งมงคลนี้ให้แน่ชัดทำให้เขาอดหลับอดนอนตลอดทั้งคืน เพราะกลัวว่าเขตว่าเหนียนแห่งนี้จะปราศจากซึ่งนิมิตหมายสิ่งมงคล ทว่าตอนนี้ได้ประจักษ์สิ่งมงคลแก่สายตาแล้วแต่พวกเขาเหล่านี้กลับไม่มีผู้ใดยอมเชื่อ ทั้งยังขู่ว่าจะนำเรื่องของตนเองไปกราบทูลต่อฝ่าบาทอีก แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ตรวจการแต่ตำแหน่งก็ไม่ใช่น้อยๆถึงกระนั้นการอยู่ต่อหน้าคนเหล่านี้กลับทำให้เขาดูแย่จริงๆท่านแม่ทัพโฮ่เสด็จพ่อได้บอกท่านหรือไม่ว่าจะมาถึงเมื่อใดหลี่เฉิงเฉียนหันไปกล่าวกับโฮ่จุนจีอย่างหมดความอดทน นี่ก็รอมาสองชั่วยามแล้วกลับมิเห็นจักรพรรดิเสด็จมาแม้แต่เงา ตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถเดินทางไปดูงานมงคลได้ยิ่งทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดจริงๆแย่แล้วแย่แล้วองค์รัชทายาทสถานที่มงคลมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังเก็บเกี่ยวข้าวเหล่านั้นแล้ว กลุ่มคนเหล่านี้ช่างกล้าหาญเกินไปแล้วถึงได้มิรอให้จักรพรรดิเสด็จมาเยือน โฮจุนจีที่กำลังจะพูดจู่ๆก็เห็นว่ามีคนวิ่งเข้ามาจากด้านนอก นายอำเภอว่านเหนียนวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกพลางตะโกนบอกกับทุกคน บังอาจผู้ใดกันถึงได้กล้าทำเรื่องเช่นนี้กล้าแม้กระทั่งขัดคำสั่งของจักรพรรดิหรือ มิสมเหตุสมผลเอาเสียเลยฝ่าบาทยังเสด็จมามิถึงกลับมีคนเก็บเกี่ยวไปก่อนแล้วนายอำเภอว่านเหนียนเจ้าจัดการอย่างไรของเจ้า จับตัวนายอำเภอว่านเหนียนไว้แม่ทัพโฮนำกองทัพต้องห้ามเป่ยหยาไปพร้อมกับเราห้อมล้อมที่แห่งนั้นไว้เราเองก็ใคร่จะรู้นักว่ามันผู้ใดขวัญบังอาจได้ถึงเพียงนี้หลี่เฉิงเฉียนตะคอกด้วยความเกรี้ยวกราดก่อนจะเดินออกจากที่ทำการอำเภอ ส่วนคนอื่นๆก็รีบตามไปเช่นเดียวกัน หลี่ไท่ที่เดินอยู่ด้านหลังลอบยิ้มออกมาเขาเองก็ทราบได้หลี่เฉิงเฉียนเพียงแค่อยากเห็นสิ่งมงคลก่อนถึงได้เอ่ยวาจาเช่นนั้นหลี่ไท่สะบัดแขนเสื้อก่อนจะเดินตามออกไปเช่นกัน เขาเองก็สงสัยใคร่รู้เช่นกันแล้วมีผู้ใดบ้างที่มิรักชีวิตกล้าเก็บเกี่ยวข้าวก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปถึง เหล่าหลี่เตรียมพร้อมหรือยัง จ้าวเฉินถือเคียวเกี่ยวข้าวไว้ในมือทั้งยังยิ้มจนเผยให้เห็นฟันขาวเรียงสวย จ้าวเฉินเอ่ยเช่นนี้แต่กลับทำให้เฉิงชูโม่และชินหวายอี้ที่ยืนอยู่ข้างๆร้อนใจแทบแย่แล้ว ทำตัวมิรู้จักที่ต่ำที่สูงต่อเบื้องพระพักตร์จักรพรรดิทั้งสองคนอยากจะเข้าไปปิดปากจ้าวเฉินเสียเหลือเกิน หึเจ้าหนูเหิมเกริมนักนะวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นว่าสิ่งใดคือฝีมือการเกี่ยวข้าวที่แข็งแกร่งที่สุด ลีซือหมินมิได้แสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็นแม้แต่น้อยทั้งยังเชิดหน้าถลึงตามองจ้าวเฉิน จ้าวเฉินมิได้ดูละมุนละม่อมเหมือนกับปกติโดยทั่วไปเลย ลีซือหมินเองก็ดูเหมือนว่าจะแสดงท่าทีเย็นชาและทรงพลังออกมาให้เห็น ทั้งสองคนดูเหมือนกับชาวนาที่กำลังทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอยู่ในนาข้าว เหล่าชาวบ้านที่กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ต่างก็หยุดการทำงานในมือของตนเองขณะมองมายังจุดที่พวกเขาทั้งสองคนยืนอยู่ น้องเจ้าสู้ๆพวกเราเป็นกำลังใจให้เจ้านะ น้องเจ้าเก่งที่สุดผู้ใดก็มิอาจเอาชนะเจ้าได้ น้องเจ้าล้มเขาให้ได้นะ ชาวบ้านที่อยู่ด้านข้างต่างก็ส่งเสียงสนับสนุนให้กำลังใจจ้าวเฉิน ครั้นเห็นรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจปรากฏอยู่บนใบหน้าของจ้าวเฉินลีซือหมินก็เริ่มรู้สึกประหวั่นขึ้นมา ฮูหยินท่านเองก็ส่งเสียงให้กำลังใจเราบ้างเจ้าหนูนี่กับบรรดาชาวบ้านต่างพากันรวมใจกันรังแกข้าอยู่ ลีซือหมินตะโกนเรียกฮองเฮาจางซุน จ้าวเฉินพยายามเข้า ประโยคดังกล่าวของฮองเฮาจางซุนทำให้หลี่ซือหมินรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนเกิน จ้าวเฉินสู้ๆเจ้าทำได้ เสียงของหลี่รั่วซวงยิ่งทำให้เหล่าหลี่ไม่พอใจมากยิ่งขึ้น ผู้คนเหล่านี้ต่างก็เห็นดีเห็นงามไปกับจ้าวเฉินทั้งหมด เขาเป็นถึงจักรพรรดิต่อให้จ้าวเฉินมิทราบราษฎรมิทราบแต่เหตุใดฮองเฮาจึงไม่ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้ตนเอง พวกเจ้าทั้งสองหลักมิคิดจะกล่าวอันใดหน่อยหรือ ลีซือหมินหันไปจ้องมองเฉิงฉูโม่และชินหวายอี้ ทั้งสองคนก็กำลังคิดอยู่ว่าขอให้จักรพรรดิไม่หันมาสนใจพวกเขาทั้งสอง ใครจะไปคิด เออข้าปวดถ่ายเบาข้าไปถ่ายเบาก่อนนะ ข้าด้วยเหล่าเฉิงรอข้าด้วย ทั้งสองคนวิ่งตามกันออกไปไกลสุดสายตา เหล่าลีท่านดูสิแม้แต่ท่านป้ายังเป็นกำลังใจให้ข้าข้าว่าท่านควรยอมแพ้ไปเสียเถิดมีคนมองตั้งมากมายขนาดนี้หากแพ้ขึ้นมาคงเสียหน้าแย่ จ้าวเฉินยิ้มตายีใส่ลีซือหมิน จบบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม